ไส้กรอกเนื้อแน่น ม้วนเบคอนอบชีส เยิ้มๆแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาทำเมนูไส้กรอกพันเบคอนซอสมะเขือเทศอบชีสกันครับ วันนี้เราเลือกใช้เป็น ซี พี Breakfast Sausage ไส้กรอกไก่ผสมหมู รสชาติละมุน เหมาะสำหรับทานมื้อเช้า อิ่มเบาๆกำลังดี ทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือซอสต่างๆ อร่อยแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับทำไปปาร์ตี้นอกบ้านก็ได้ หรือว่าคุณแม่จะทำให้คุณลูกทานในบ้านก็ได้ครับ ต่อไปเราจะทำในส่วนผสมของซอสเลยครับ คนผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เราจะนำตัวของซอสนะครับ มาทาให้ทั่วไส้กรอกและเบคอนเลยครับ เสร็จแล้วเราจะนำไปเข้าอบที่ไฟ สองร้อย องศา เป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูไส้กรอกพันเบคอนซอสมะเขือเทศอบชีส